สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผม ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นี่ผมก็ได้พระนะครับ เนื้อว่านมาใหม่หนึ่งองค์นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่องค์นี้นะครับ มีกล่องเดิมด้วยนะครับก็เป็นพระนะครับ เนื้อว่านหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับซึ่งเป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับ อันนี้ต้องจองนะครับผมต้องจองถึงจะได้นะครับ เป็นรุ่นพิเศษ นะครับผม ก็มีมูลค่า นะครับมีราคาตั้งแต่สตาร์ทออกจากวัดเลยนะครับเพราะว่าเป็นพระรุ่นพิเศษนะครับที่ระลึกนะครับ รุ่นกฐินปีพศสองห้าสี่สองนะครับยี่สิบ พฤศจิกายนพศสองห้าสี่สองเนื้อว่านหลังทองคำนะครับ รุ่นนี้นะครับคนที่เล่นนะครับ เอ่อ ให้ความเห็นไปในทางเดียวกันนะครับว่า ท่านอาจารย์นองได้ปลุกเสกนะครับทันท่านอาจารย์นองนะครับผม แล้วก็นี่ตรงนี้ความพิเศษขององค์นี้นะครับก็คือเป็นเนื้อว่าน หลังทองคำนะครับ สร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับผม เป็นเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่ เอ นะครับ หลังทองคำนะครับ มีกล่องเดิมด้วยนะครับคราวนี้นี่ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนอนกล่องมา ยาวนานมากนะครับ เนื้อว่านผิวเดิมๆฟึบนี่นะครับ เรียกได้ว่าพระรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ใช้แทน ปีสองสี่เก้าเจ็ดได้เลยนะครับ เพราะว่านะครับ พระนั้นนะครับ ได้ทำการนะครับถอดพิมพ์นะครับ ทำการถอดพิมพ์นะครับ จากหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นแรกวัดช้างให้ ปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับมาสร้างเป็นพระรุ่นนี้ แล้วยังนะครับ ได้ใช้เนื้อว่านเก่า ที่ นะครับอยู่ภายในวัดนะครับเป็นว่านเก่าปีเก้าเจ็ดเนี่ย นำมาบดนะครับสร้างเป็นพระรุ่นนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพิมพ์พระนะครับแล้วก็เนื้อนะครับ จะเป็นแบบเดียวกับปีเก้าเจ็ดเป๊ะๆนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆจะสังเกตนะครับได้ว่า พระเนี่ยปีสี่สอง ทำไมเนื้อหาพระถึงได้จัดจ้านขนาดนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับก็คือ เกิดจาก ใช้เนื้อว่านเก่านั่นเองนะครับผม พิมพ์เดียวกันด้วยเนื้อเดียวกันด้วยนะครับแต่ เล่นไม่งงนะครับไม่งงเพราะว่านะครับ ด้านหลังนะครับรุ่นนี้เนี่ยเขา ได้ทำการ ใส่เม็ดกระดุมนะครับ ซึ่งองค์นี้เนี่ยเป็นเม็ดกระดุมทองคำสร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับเขาจะมีกระดุมเงินด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อมีกระดุมทองแดงนะครับอันนี้เป็นกระดุมทองคำนะครับ สูงสุดแล้วนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังทองคำ ไม่มีอะไร เหนือไปกว่านี้แล้วนะครับ นี่คือแผ่น ทองคำนะครับ เม็ดกระดุมทองคำ ผมก็พยายาม หามาลงช่องให้ได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็มีเพื่อนๆพี่ๆที่นิยมพระเนื้อว่านกันเยอะนะครับแล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างปล่อยได้ดีนะครับ นี่ก็เป็นองค์ที่ได้มาใหม่ องค์นี้สวยนะครับหน้าสวยนี่เห็นไหมครับเนื้อเขาจัด จมูกโด่งเลยนะครับองค์นี้ จมูกโด่ง ปากติด ตาลึก เนื้อจัดมาก สังคติ จีวรนะครับโอ้โหเนื้อองค์นี้มัน มือประสาน วงแขนนะครับ เราจะเห็นเปลือกว่านเม็ดว่านนะครับ ทางนี้หน้าสวยนะครับ เหมือนเก้าเจ็ดเลยไหมครับ ฟึบแต่ราคานี้ต่างกันลิบโลกนะครับเพราะว่านี้เป็นปีสี่สอง นี่ไข่ว่าน เราใช้แทนได้สบายเลยนะครับ ใช้แทนปีเก้าเจ็ดได้เลย บัวเต็มนะครับ หน้าเลี่ยมแฝนใช้นะครับ ด้านข้าง มีเปลือกว่านนะครับ มีลงมีแร่ให้เราส่อง เนื้อแห้งกิ๊กเลยนะครับ นี่แร่เงินเงิน <coughs> รู้สึกจะเปิดแอร์แรงไปหน่อยนะครับ ฟืบโอ้โหด้านหลังนี่เนื้อมันมาก ไขขึ้นเลยนะครับ เนียนกิ๊บครับพระนอนกล่อง กระดุมทองคำ น่าใช้นะครับอีกหนึ่งรุ่นเลย องค์นี้ก็สวยนะครับ เนื้อจัดจ้านดี <coughs> ขออภัยนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้แทนปี เก้าเจ็ด ได้เลยนะครับพิมพ์ใหญ่หลังทองคำสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด นะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ องค์นี้ก็เป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองรุ่นย้อนยุคนะครับ เนื้อเงินสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับอุดผงเก่าปีเก้าเจ็ดตอกเลขนะครับหมายเลขแปดแปดสี่ แล้วก็มีโค้ดสองตัวอุดผงเก้าเจ็ด อันนี้เป็นเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่ A นะครับเลี่ยมเงิน ผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับองค์นี้ แล้วก็นะครับองค์นี้เป็นนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเก้ารุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพเนื้อเงิน อันนี้มีกล่องเดิมนะครับเนื้อเงิน ผิวสวยนะครับผิวน้ำทองขึ้นเลยอันนี้ผมเลี่ยมเงินมาให้แล้วนะครับ องค์นี้นะครับนี่โค้ดชัดๆองค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้พร้อมกล่องนะครับ ที่ สี่หมื่น บาทโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆ ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ